สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมกลีบลำดวน ขนมไทยแสนอร่อย รสชาติ หอม หวาน มัน เนื้อร่วนละลายในปาก อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมกลีบลำดวนถือได้ว่าทำง่ายแล้วก็ส่วนผสมน้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือแป้งเค้กแม่ซีใช้ตราบัวแดงนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลไอซิ่ง เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายน้ำมันรำข้าวค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง ห้ามใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะจะทำให้ขนมมีกลิ่นเหม็นหืน หรือจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่า น้ำมันข้าวโพดก็ได้เช่นกันค่ะ มาเริ่มทำในการร่อนของแห้งเข้าด้วยกันก่อนค่ะ แป้งเค้กนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง และเกลือป่นค่ะ ใช้ไม้พายทำหลุมตรงกลางนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตะล่อมพอเข้ากันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ใช้มือนวดได้เลยค่ะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดแค่พอเข้ากันอย่านวดนานค่ะ ไม่งั้นขนมที่ออกมาเนื้อจะมีความแข็งนะคะ เนี่ยนะคะ ให้นวดจนสามารถปั้นเป็นก้อนได้แบบนี้ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไม่ควรจะเหลวเกินไปแล้วก็ไม่ร่วนจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดนวดแล้วรู้สึกว่าแป้งร่วนเกินไปเพื่อนๆสามารถเติมน้ำมันได้ค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเกินไปก็สามารถเติมแป้งเค้กได้เช่นกันค่ะ นำแป้งที่นวดได้มาชั่งก้อนละ 7-8 กรัมค่ะ แป้งอันไหนยังไม่ได้ใช้ให้หาผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆคลุมไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งนะคะ แล้วก็คลึงให้กลมให้ไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เราวางแป้งไว้บนถาดสำหรับอบเลยนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขด้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดแบ่งแป้งออกเป็น4ส่วนค่ะ พยายามให้เท่าๆกันนะคะ ตกแต่งนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้3กลีบต่อกันให้เหมือนดอกลำดวนค่ะ ส่วนอีกกลีบหนึ่งก็แบ่งครึ่งทำเป็นเกสรนะคะ ผึ่งให้กลมค่ะ บีบนิดนึงก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะแตกนะ วางลงไปค่ะ จากนั้นแม่ซีจะใช้ปลายช้อนเป็นช้อนตวงเบเกอรี่นะคะ ใช้ส่วนนี้ค่ะ ทำเป็นบ้าง3บ้าง โดยแต่ละบ้างก็หั่นไปทางกลีบแต่ละกลีบค่ะ เริ่มบ้างแรกนะคะ และก็บ้างที่2และบ้างที่3ค่ะ เสร็จเรียบร้อย1ชิ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ประมาณ 55 ดอกนะคะ จากนั้นเราสามารถนำไปอบได้เลย หรือไม่ก็ทาไข่แดงตรงเกสรก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ ซึ่งแม่ซีก็จะทาไข่แดงด้วยนะคะ ส่วนผสมของไข่แดงทาเกสรก็จะมีไข่แดงของไข่ไก่1ฟองค่ะ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ค่ะ เราก็หยดสีผสมอาหารลงไปสักประมาณ 3-4 หยดนะคะ และน้ำมันครึ่งช้อนชาค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้พู่กันเล็กๆจุ่มลงไปค่ะ สะบัดนิดนึงนะคะ จากนั้นก็จุ่มลงไปตรงเกสร อย่างเบามือนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะทำให้สีเด่นขึ้นมาสวยนะคะ ทาเสร็จแล้วให้นำไปอบกันเลยค่ะ โดยวอร์มเตาอบล่วงหน้า 20 นาที ใช้ไฟในการอบอยู่ที่ 150 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาในการอบ 15-20 นาทีค่ะ ให้ดูชัดๆค่ะ ขนมเราก็สุกดีแล้วนะคะ แม่ซีใช้เวลาในการอบอยู่ที่ 15 นาที เดี๋ยวเราจะปล่อยให้ขนมเย็นสักนิดนึง จากนั้นก็นำไปอบควันเทียนกันค่ะ พอขนมเย็นดีแล้วให้หาไม้พายค่อยๆแซะค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปอบควันเทียนกันเลย จุดเทียนอบขนมค่ะ แล้วก็รอให้ไฟเนี่ยลามไปถึงเนื้อเทียนถึงจะหอมนะคะ พอลามไปถึงเนื้อเทียนแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะทำการอบเป็นเวลา 20 นาที แล้วก็อบ 2 รอบค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็อบควันเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ชิ้นนี้แล้วกันนะคะ ติดกันดีมากเลยนะคะ เนื้อขนมมีความร่วนเบา หอม หวาน แล้วก็เค็มปลายลิ้น อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ขนมไทยทำไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ